นี่ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะคุณตาก็จะไปเก็บผักใช่ไหมคะตาเก็บที่ไหนเอ่ยไกลไหม
อ่า ไม่ไกลอ่ะ
ไม่ไกล
มันพ้นจากทางต้นทางนี้ไปก็ ไม่เกินห้าเซน
อ๋อ บันไดเนี่ยมาใช้ตอนไหนเนี่ยตา
ก็ใช้ตอนข้าม
ข้ามรั้วเนี่ยเหรอคะ
ข้ามรั้ว
อ๋อ แล้วมันสูงอย่างนี้กลัวไหม
นี่ นี่ ขึ้นขึ้นขึ้นสูงนิดสิ
อ่ะ
นั่นถนนอยู่นั่น
อ้าวแล้วมันไม่ไปถนนนั่นล่ะ
ก็ไปถนนนะสิ
เหรอไม่ทำไมไม่ไม่ไม่อ้อมไป
เนี่ยข้ามนี่ข้ามนี่แล้วก็เดี๋ยวก็เดินลงนี่ทางอยู่ข้างล่าง
อ๋อไม่มีที่ข้ามไปใช่ไหมต้องไปทางข้ามรั้วอย่างเดียว
เออไม่มีที่ข้าม ครับ
ก็เลยต้องมีบันไดอย่างเงี้ยปีนไว้ตลอด
ก็ข้ามเพื่อจะไม่ไม่ให้คนอื่นเขามองว่า ตายตะปายตะปีนเดี๋ยวก็เจ็บ
อ่า
เราก็กันเขาว่าซะหน่อย
เอาถุงมาหนูถือไว้ก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะ ไม่ต้องเลยเหรอ คือทางเดินไม่มีทางไปนะคะต้องข้ามรั้วไปนี่รั้วก็สูงประมาณ เมตรนิดๆคุณตาเรื่องทำบันได โอ้โห ดูคล่องแคล่วมากเลยตอนนี้อายุแปดสิบแปดแล้วนะคะตาไม่กลัวเลยนะ
ก็กลัวอะไรล่ะ
<laughs> ข้ามอยู่ทุกวันตาแล้วพวกหนูไปไงอะ
ฮะ
ยืมบันไดหน่อยได้ปะ
ได้
ไปได้เลย
จะไปด้วยไง
ไปสิอยากเห็นตาเก็บผัก
เดี๋ยวมันลุยน้ำนะ
ค่ะหนูไม่ลงน้ำก็ได้ค่ะหนูให้น้องลง ได้แล้ว <laughs> บันไดเราเอาไปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเอาไป
วางไว้ตรงนี้เนาะ
ถ้าจะนั้น
จ้ะ
ทางอยู่นี่ไง
ค่ะ
ทางนี้เดี๋ยวไปถนนโน้น ถนนโน้นมันอยู่ไม่ห่างถนนนี้เท่าไหร่
อ๋อตาเดินลัดไปเนี่ยเหรอ
สามสี่เซน นี่
โอ้ ตา
ฮะ
กว่าจะได้ผักบุ้งแต่ละกำนี่ ลำบากนะเนี่ย
ก็ ก็ไป เอาเอาเอาที่ไหนสบายนะ
โหอย่างนี้เอามาถุงมาเยอะๆมาเก็บไปเยอะๆทีเดียวเลยไม่ดีกว่าเหรอคะ
<laughs> นั่นเนี่ย
เพราะเรามาลำบากอะตา
ก็ ก็ว่าอย่างนั้นแหละ มันมัน
เออ
มันบวกกันว่ามันต้องคอยเวลาบ้างบางที
อ๋อเนี่ยอย่างเนี้ยที่เห็นเห็นนี่เราเก็บหมดเลยได้ไหม
ได้
ได้
ก็เก็บหมดทุกทีแหละ
ค่ะ
แต่มันก็แตกขึ้นมาอีก
อ๋อ
ไม่งั้นเราก็ไม่มีที่เก็บ
ถ้าเก็บหมดก็ไม่มีที่เก็บ
อืม
เก็บเอาแต่ไปพอขายที่เก็บผักของตามีนะคะก็ห่างออกมาจากบ้านหมู่บ้านที่อยู่ก็เดินมาไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเส้นทางที่พอหมดจากหมู่บ้านแล้วต้องข้ามรั้วมาเพราะไม่มีถนนตัดผ่านนะคะเสร็จแล้วเนี่ยต้องเดินถนนมาแล้วก็ต้องลุยน้ำข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ค่ะเพื่อมาเก็บผัก ผักบุ้งในแอ่งนี้นะคะที่เห็นนี่ ซึ่ง คงไม่มีใครมาเก็บแล้วค่ะนอกจากตามีคนเดียวนะคะแล้วก็เก็บนี่ไปก็เพื่อที่จะไปขายที่ตลาดนัดกำละห้าบาทเท่านั้นค่ะ อันนี้เก็บไป สักเท่าไหร่คะ เก็บเยอะไหม
ก็ ต้อง กะแล้วเราสิบกว่ากรัมมันเนี่ย
สิบกว่ากรัมเอาแค่นั้นพอ
เออสิบกรัม
เหรอทำไมไม่เอาเยอะกว่านั้นล่ะเราเดินมาตั้งไกลลำบากอ่ะ
มัน มันเดินไกลลำบากเนี่ยไป เปรียบไม่ได้แล้วเราต้องเดินเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อไอเส้นทางลำบากนั้นไม่ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่
เหรอคะ ตาแล้วมาเก็บผักอย่างนี้นี่เหนื่อยไหม
หืม
แดดร้อนอย่างนี้นี่ร้อนไหมเหนื่อยไหม
ร้อนถ้าเหื่อออกแล้วก็ ไม่เหนื่อย
อ่า แล้วเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ต้องใช้แรงไม่เหนื่อยเก็บไปได้เรื่อยๆเหรอโอ้นี่ตามาเก็บผักอย่างนี้นี่ถ้าบอกให้ไม่มาเก็บแล้วเนี่ยได้ไหมพอเหอะแก่แล้ว
ไม่เหนื่อย เก็บไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้
ทำไมอะคะ
ก็ผมยังไม่หยุดมันทำไมล่ะ
อืม คือยังทำได้อยู่
ยังทำได้อยู่ คนเราเกิดเป็นคนจะมาหยุดอยู่เฉยๆไม่ใช่คน
ค่ะ อืม
อะไรอื่น
อืม
ถ้าค้นแล้วค้นให้ทั่วแล้วก็ต้องทำงาน
อืม
เกิดมาเพื่องาน เพื่อทำงาน เพื่ออยู่ด้วยงาน
อืม ตาไม่รู้สึกขี้เกียจที่จะเดินมาเก็บผักบ้างเหรอ
ไม่ได้สิ
อืม
ขี้เกียจต้องบังคับ
อืม บังคับยังไงคะบังคับตัว
ไม่ให้ขี้เกียจ
บังคับตัวเองไม่ให้ขี้เกียจอืม
อ่า มันก็ทำอะไรบางทีต้องใช้ความเพียรใช้ธรรมะเข้าประกอบ
อืมแล้ว
ตนของตน บังคับตนให้พ้นผิด
อืม
ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนมาเตือนตนไม่ได้แล้วจะให้ใครเขาเตือน คนแชร์เตือนต้องเตือนตนให้พ้นภัย
นี่ อย่างตามาเก็บผักแต่ละวันนี่เคยกังวลไหมคะว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันหมดแล้วเราไม่มีจะเก็บหรือเราต้องไปเก็บที่ไหนดีถ้าไม่มีตรงนี้แล้วหรืออย่างเงี้ย
ไม่ต้องกังวลนะ
อ่ะเพราะว่า
เพราะว่าเทวดาเขาช่วย
อืม <laughs>
ช่วยให้เรามาพบให้เรามาเจอ
อืม
ให้เราได้เก็บ
ไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ช่วยเราเจอตรงอื่นเพราะเราก็ไม่ได้ขี้เกียจ
เราไม่ได้ขี้เกียจ
อืม
ไม่ได้ผิดผิดคำสัญญาของเขา
สัญญาว่าอะไรคะตา
ก็สัญญาว่าทำซะก่อนสิ
อืมลงมือทำก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะช่วยบ้าง
ใช่
อืมตาแล้วพอเชื่ออย่างนี้พอมีความเชื่อแบบนี้นี่มันทำให้เราไม่ทุกข์
ไม่ถูก
ทำให้เราไม่หมดหวัง
อ่าไม่หมดว่า
อืม
กลับจะปลื้มปิติจะด้วย
อืม
ว่าเราทำอะไรไม่ไม่ต้องลงทุนจนเกินแรง
ค่ะ
ทำพอแรง
อืม
เดี๋ยวก็สำเร็จ
อืมถึงแล้วเรียบร้อยวันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะตาเก็บผัก
ครับ
เนาะโอเคนี่ได้มาสองถุงค่ะเหนื่อยเหมือนกันนะแค่แค่เดินไปด้วยกับตาแล้วตาเป็นคนเก็บผักนะหนูนั่งรอนั่งดูนะเดินกลับมาพร้อมกันหนูยิ่งเหนื่อยเลยตาเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย
อืม
ทน
ทนนี่เหนื่อยใช่ไหมแต่อดทนเอา
ทน
ยังไหวไหมคะ
ไหว
ไหวเนาะหืมวันนี้แดดร้อนเนาะ
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
จะเป็นลมไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะอันนี้กลับบ้านกลับบ้านเลยปะคะ
มันดูเหื่อผมสิ
อืมนี่
เหื่อมันออกเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็
อ่า
เป็นลมเป็นอะไรไม่ต้องกลัวแล้ว
เอ่อไม่น่ามืด
ไม่มืดไม่
ไม่วิงเวียนอืม นี่นั่งพักก่อนไหมคะ ก่อนกลับบ้าน พักก่อนเนาะ จ้ะ
ทีนี้ก็สบายแล้วมันถึงถึงที่แห้ง
อ่า
ก็เดินไปธรรมดา
สบายแล้ว อืม